นี่มันกินกับปุ่นเนาะมีขนมเส้น ลง เลี้ยงงานบวชนาคกับเป็น บั้งไฟเพิ่น ส่วนลาวข้างกับลาวเวียง ลองท่านมา กินข้าว ขนมเส้นขนมเส้น
เส้นน้อยใช่ไหม
มีเส้นน้อยก็เส้นใหญ่เนาะ
นะ อ๋ออย่ามาทายที่คนที่กินอยากทายเนาะ
อายอยู่บ่ ขนมเส้นมี กับข้าวหลายอย่าง เป็นชุมชนลาวเวียงลาวข้างลาวอีสาน ครับแซ่บบ่ยาย แซ่บบ่ บ่ยายมาแต่ไสน้อ บ้านใหม่นี่อยู่ไส ฮะ บึงนาลาโอ้ มาเบิ่งบั้งไฟนี่บ่ยาย มาเบิ่งบั้งไฟนี่บ่ บวชนาค โอ้ครับครับ บึงนารา ที่บึงสามัคคีกำแพงเพชรเนาะ โรงทานประเทศกับข้าวเลี้ยง โอ้แซ่บบ่ยาย แซ่บบ่ <laughs>
ถ่ายรูปไว้ยัง
ฮะ ถ่ายไว้ติยาย ถ่ายวิดีโอ <laughs> นี่เป็น ตำหมักหุ่งตำหมักหุ่ง โอ้ทีมงานตำหมักหุ่ง อันนี้เป็นกับข้าวเนาะ ตำหมักหุ่ง มีหยังแหน่นี่มี แกงบวบ แกงหน่อใส่ไก่ อันนี้ต่อแถวเอาอย่างเนี่ย โอ้ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ โอ้ปลาแดกละลาย
ปลาร้าอยู่
โอ้เบิดปลาแดกเตี๋ย
ปลาร้าขวด
ครับ
ปลาแดกก็กินดักบ้านถึงก็มืดกินแต่ปลาร้า
บอกกินแต่ปลาร้าเนาะ
ขวดปลาร้าต้มทั้งนั้นแหละ
โอ้ บ่ฮู้จักปลาแดกเนาะฮู้จักแต่ปลาร้า <laughs> โอ้ตกใจเบิด
มันดีว่าบอกไฟ
คือบ่ทันได้แห่อยู่คือจูดไว้แท้
มัน
เออบั้งไฟบ่ทันแห่อยู่จูดแล้ว
หลาย
โอ้
ปลาร้ากาฬสินธุ์เนี่ยแม่มาไป
ใส่ปลาแดกขวดเตี๋ยยาย
ปลาแดกขวดปลาแดกแม่มาแตะบ้านหมดแล้วปลาแดกต้มแม่
เนาะปลาแดกนั่นแล้วสิแซ่บกว่า
แซ่บกว่าอยู่ถือว่าได้ตำที่
แม่บัดต้มไว้บ่หลายบัดละมา
คุณพระเวทจะเฮ็ดไว้หลายอันนี้กับบ้านไม่สิบ่หลายปานนี้เนาะ
เนาะคนมาหลายเนาะ
นึกว่าจะบ่ป่านนี้กะซั่นเตรียมงานแล้ว
เอาใหญ่ๆเลย
ผู้เดียวกับต้มไว้ดิงวดนี้ว่าบ่เฮ็ดหลาย
โอ้ยเฮ็ดหลายหูมันใหญ่
ในสั่งมัน นี่เราบอกไอ้นั่นน่ะยาย ปลาแดกอะปลาแดกไปเอามาน่ะ
ยังได้ขวดเดียวเดี๋ยวคงนึงเนาะ อันนี้ไปเอาอยู่ เพราะว่าเลี้ยงตำมะฮุงเนี่ยมันเขาก็คือเด้
แม่น่ะอายแล้วแง่มาใกล้หลาย
โอ้ยจะใส่หลายแล้วขนสิล้น
แซ่บบ่เนาะ ใกล้หลายบ่น้องใส่
โอ้นี่
เอา
เว้ยเส้นนี่ยังนี่
บักพริกก็หมดละติบักพริกก็มีเท่านั้นก็
เอามาพริกแห้งบ่ล่ะ
นั่งละพริกก็หมดละเด้บักพริกหมดละเด้
พริกตลาดนี่บ่
ยักแล้วแม่นี่ไปเอามันได้เท่านี้เดี๋ยวมันก็มันเขาไปปลาไหลเขาไปเอา
โอ้เป็นตะนัวครับเลย
ม่วนนี่ค่ะปลาร้าไทยบ้าน
เนาะ ใส่เส้นได้หลายมันสิเผ็ด
บ่เผ็ดหรอก
โอ้
อร่อยยังคะ ยังค่ะยัง เพิ่งมาเหรอ
ที่หากระตำแซ่บกันล่ะ
เอาออกไปเทสเลยลูก
โอ้ตำบักหุ่งขายดีครับ
ป้า
มด
3-4 ถุง
พริกหมด3 โลแล้วพริก
จักถุงใหญ่
ฮะ
จักถุง
เอามา3 4อ่ะ4 ถุงอ่ะ
สี่ถุงเบิดเลยวะเถอะ
จ้า
มาถั่ว
หากลับบ้านอื่นเขาจะฝันให้
เอาบ่ซิมก่อนติ
ยังบ่ชอบปลาร้า ปลาร้ามันไปบ้านเหมือนเยี่ยม
เออซิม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 เนาะ
อร่อยไหม เติมอะไร
บอกนะ
พ่ออะไรใหญ่ มันกับพ่ออะไรเนี่ยมันขาดปลาแดกจังหน่อย เนาะ
ใจเดียวกันเลย
โอ้ ไปลงเลยกับสิเบิร์ดเลยเนี่ย
เบิดตัวมันเจ็บช่วงเลยเด้
<laughs> คนตาตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง
คนมาจะได้เนาะตำคน
ฮะ แม่น
ฝานมาจะได้กับบอกกับเมือดเนี่ย
โอ้มีแต่คนกินเนาะตำส้ม
เพราะว่ากินแต่อีสาน
แมน <laughs> วันนี้ไทยก็กินน้ำแล้ว โอ้ ผู้คนหลายครับเนาะมื้อนี้เนาะ คนหลายครับเลย แม่ครัวแม่ครัวเอาไปเบิ่ง จุดบั้งไฟตั้งศาลาเคยเห็นบ่ <laughs> ไปเบิ่ง จุดบั้งไฟทั้ง ศาลาเลยเนาะ โอ้จุดเทิงศาลาเลยเนาะ บ่ตกใส่บ้านคนเต
โอ้แต่ถ่ายเป็นกิโลอ่ะ ห้ามเข้าใกล้1 กิโลเมตรอ่ะ อันนี้มันเพิ่งขึ้นใช่ไหมหรือว่ามันไปแล้ว
งานบั้งไฟ เทิงศาลาวัด โอ้เป็นแฮ
น่าจะไปมื้อ
บั้งไฟมาแต่ไสน้อนี่
มาแต่หนองกวาง
น้องกองไส
หนองกวางหน้าบ่ซ้ำกับปากกำแพง
โอ้ อยู่จังหวัดกำแพงเพชรนี่บ่
ครับ บ้านหนองกวางครับเป็นอำเภอเมือง
โอ้ น้องกองอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ครับ
โอ้เฮ็ดบั้งไฟเนาะ ไทยทางพุ่นมาจากไสมาจากขอนแก่นพุ่นบ่
บ่ครับมาแต่ทางขึ้นมาทางอุดรนี่ล่ะ
โอ้มาแต่อุดร
มาแต่อุดรหนองบัวลำภู
ครับ มีจักบั้งครับมื้อนี้
นี่ไฟน้อยเก้าบั้งไฟใหญ่บั้งหนึ่ง10 บั้ง
เพิ่นคือบ่แห่ก่อนเนาะค่อยจุดเนาะ
จุดไปเรื่อยแห่แล้วสิจุดบั้งใหญ่ครับ
โอ้แห่แล้วจุดบั้งใหญ่
ก่อนเดี๋ยวหน้า
อ๋อครับครับ
นี่เดี๋ยวมันจำคักเลย
โอ้แห่เทียดบั้งไฟ
ไฟปุ๋ย ไฟปุ๋ย
มีเก้าบั้ง จังหวัดกำแพงเพชร
บ่ได้ล้างให้เด็กน้อย มีแต่เด็กน้อยละล้าง
32 บั้งอยู่โพธิ์ทะเล ผู้ใหญ่บ่ได้ไหว บ่ย่านน้ำบ่ย่านแดด
แต่ว่าปุ๋ยมันมักแดด
ปุ๋ยซุ่มเขาขึ้นค่อยๆนี่อากาศซุ่มนี่ดี
จ้า
ค่อยๆแต่ว่าก่อนตัวนี้มันเป็นไรทาง เล่นก็เป็นไรทาง
คันบ่มีแดดเป็นไรทางเลย
แต่ว่านี่บ่ย่าน แดดก็บ่ย่าน
ไปเนา เก็บรถลงกีลงกัน หางก็เบิดยังก็เบิดเนาะอยู่เนาะ ว่าจะของอยู่บ่ได้